โครงการคนละครึ่งพลัสได้จุดประกายการใช้จ่ายอย่างมหาศาลในเวลาเพียง 7 วันแรก มันทำให้เศรษฐกิจไทยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหรือเปล่า แต่เฮ้ยนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยครับ โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นการบริโภคเท่านั้นแต่ยังมีคำถามใหญ่โตอยู่เบื้องหลังว่าเงินภาษีของเราใช้ไปในทางที่คุ้มค่าหรือไม่ มาดูรายละเอียดกันครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆทีละขั้นตอน เพื่อให้ทุกคนที่เป็นมือใหม่ ในเรื่องนี้ก็ตามทันได้สบายๆ กระทรวงการคลังได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งพลัส ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่หลายคนรอคอยกันมากณวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เวลา 23.00 น.พวกเราพบว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งในช่วง 7 วันแรก โดยมีร้านค้าที่ผ่านการตรวจสอบ และเข้าร่วมโครงการแล้วทั่วประเทศถึง 845,192 รายนั่นหมายความว่าจากร้านอาหารเล็กๆในตลาดสดไปจนถึงห้างสรรพสินค้าใหญ่โตทุกแห่ง พร้อมให้บริการลดราคาแบบครึ่งต่อครึ่ง นี่คือวิชากลยุทธ์ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าการใช้จ่ายคุ้มค่ามากขึ้นจริงๆ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะตกใจเมื่อได้เห็นตัวเลข ยอดการใช้จ่ายสะสมภายใต้โครงการอยู่ที่มหาศาลถึง 15,742.05 ล้านบาท ลองนึกภาพดูครับ มันเหมือนกับว่าในเวลาเพียงสัปดาห์เดียว ประชาชนไทยได้จับจ่ายใช้สอยกันเต็มที่แบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆ ได้แก่ เงินที่ภาครัฐร่วมจ่ายหรือเรียกง่ายๆว่าเงินส่วนลดจากรัฐบาลจำนวน 7,773.96 ล้านบาท นี่คือส่วนที่รัฐบาลออกมาช่วยจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงสินค้าและบริการได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเสียเงินเยอะเกินไป เงินที่ประชาชนจ่ายเองจำนวน 7,968.09 ล้านบาท ส่วนนี้มาจากกระเป๋าตังของเราเอง เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนไทยยังคงมีกำลังซื้อ และเต็มใจที่จะสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่น เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองยกตัวอย่างครับ สมมติคุณไปซื้อข้าวกะเพราที่ร้านอาหารโปรดราคาปกติ 200 บาท คุณจ่ายแค่ 100 บาท ส่วนรัฐบาลจ่ายอีก 100 บาท ให้มันเหมือนของขวัญที่ทำให้การกินข้าวข้างนอกสนุกสนานขึ้นมาก และนี่คือจุดที่โครงการนี้ได้ใจคนไทย เพราะมันไม่ใช่แค่ช่วยประหยัดเงินแต่ยังส่งเสริมให้ธุรกิจเล็กๆรอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจด้วย แต่เฮ้ยนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจจะถกเถียงกันได้ครับ โครงการแบบนี้ใช้เงินภาษีมหาศาลเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายแต่บางคนอาจจะสงสัยว่ามันช่วยเศรษฐกิจจริงๆหรือเปล่า เพราะบางมุมมองบอกว่ามันอาจจะเป็นการใช้เงินอย่างสิ้นเปลืองทำให้เงินหมุนเวียนในระบบแต่ไม่สร้างมูลค่าคงทน อีกมุมหนึ่งอาจเห็นว่ามันเป็นการช่วยเหลือประชาชนในช่วงเวลาที่ยากลำบากสมควรหรือไม่ที่รัฐบาลต้องอุดหนุนการกินดื่ม และช้อปปิ้งแบบนี้ นี่อาจเป็นประเด็นที่จุดประกายความเห็นแตกต่างได้เลยนะ อย่างไรก็ตามโครงการนี้ยังคงให้โอกาสต่อไปครับประชาชน สามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ระหว่างเวลา 06:00 น.ถึง 23.00 น.ผ่าน G-Wallet ในแอปพลิเคชัน เป๋าตัง ซึ่งสะดวกมากเพราะดาวน์โหลดได้ง่ายๆ และใช้งานได้ทุกที่ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายให้เต็มสิทธิ์ 200 บาทต่อวันเสมอไปแค่ใช้ตามสะดวกก็ได้แล้ว ช่วยให้ชีวิตประจำวันของเราไม่เครียดกับการต้องตามหาโอกาสใช้สิทธิ์แบบบังคับ ในฐานะที่เป็นนักเขียนเนื้อหาผมคิดว่ามันน่าสนใจมากที่จะเห็นว่าประชาชนไทยจะใช้โอกาสนี้อย่างไรต่อไปแต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับเราครับคุณคิดว่าจริงๆแล้วโครงการคนละครึ่งพลัสนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือเป็นแค่การใช้เงินแบบหักหลังมันช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวจริงๆหรือแค่ทำให้คนไทยใช้จ่ายมากขึ้นโดยไม่คิดลึก บอกความเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์เลยครับมาถกเถียงกันเพื่อให้เห็นมุมมองที่หลากหลายกันดีกว่า